สวัสดีครับ วันนี้จะนำท่านผู้ชม มาชมบ่อปลาคาร์ฟ ของฟิวกู๊ดนะครับ เมื่อวันก่อนก็ให้ชมดอกไม้ไปแล้ว พอดีวันนี้นึกออกครับที่ยังไม่ท่านผู้ชมยังไม่เห็นก็คือ ปลาคาร์ฟนี่แหละครับ บ่อปลาคาร์ฟของฟิวกู๊ดนี้สร้างไว้ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ นะครับ พอสร้างปุ๊บก็เอาปลามาลง ดังนั้นปลาเหล่านี้ก็ จะมีอายุก็เท่าๆกับบ่อเนี่ยนะครับ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งครับ ที่ไม่ได้นำเสนอนะครับ นี่ครับ โอ้นี่มันเก่ามากแล้วครับ บ่อปลาครับ ปลาที่สุภาพที่สุด คือปลาอะไรปลาคาร์ฟไงครับ ครับ เนี่ยครับ โอ้นี่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับของบ่อนี้ ไม่ได้ตั้งชื่อมันเลยเนี่ย อันนี้ ตัวใหญ่รองลงมา ว่ายบนแบบมีความสุข ครับ เราต้องแอบให้ดูให้เห็นชัดๆก่อน โอ้มันสะท้อนแสงครับคงจะดูลำบากหน่อย ปลาถือเป็นสัตว์มงคล เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง
ตัว 6-7 โล
ชาวจีนที่ทำการค้ามักนิยมเลี้ยงปลาในสถานที่ประกอบ กิจการ
บางคนถามว่า
นอกจากนี้ปลายังหมายถึงความอุดมสมบูรณ์
ประมาณ4 ปี
ปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์ของ ผลกำไรหรือผลประโยชน์จากการทำธุรกิจ ปลาเงินปลาทองเป็นสัญลักษณ์ของการมีทองมีเงินล้นหลาม
4 นิ้ว
ปลามังกรหรือปลาอโรวาน่าเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภความมั่งคั่งและความแข็งแกร่ง
อันนี้ยาวประมาณ
สำหรับความเชื่อเกี่ยวกับปลาคาร์ฟนั้น
6 เมตร ประมาณ 50 เซน
ชาวจีนยกย่องว่าปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่มีความอดทน
70 เซนน่าจะได้
เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จในชีวิต เพราะ มีความเชื่อในสมัยโบราณที่สืบทอดกันมาตามสำนวน เรื่อง การขึ้นสู่ประตูมังกรหรือการว่ายน้ำทวนน้ำตกของปลาคาร์ฟจากต้นน้ำแม่น้ำฮวงโห ซึ่งเป็นช่วงที่กระแสน้ำมีความเชี่ยวกราด ปลาที่ว่ายทวนน้ำขึ้นไปสู่กระแสน้ำ พัดตกลงมาตายแต่มีเพียงปลาคาร์ฟเท่านั้นที่สามารถว่ายทวนน้ำตกขึ้นไปได้ และชาวญี่ปุ่นมีการประดับธงปลาคาร์ฟเพื่อแจ้งต่อเทพเจ้าบนสวงสวรรค์ว่ามีบุตรชายถือกำเนิดในบ้านของตน และขอให้เทพเจ้าปกป้องคุ้มครอง พร้อมกับอธิษฐานให้บุตรชายของตนเติบโตแข็งแรงและประสบความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต
ตัวนี้ชอบโชว์ ครับ จริงๆแล้วการเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยนั่งดูมันก็เพลินนี่ครับ มีอะไรทำก็นั่งดูปลาไปเพลินไป อาหารให้วันละมื้อพอ ครับ เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันโอ้โห เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะเปิดกองนี่ให้ดูครับ เวลาล้างกองเลยจะถ่ายให้ดู ต้องเปิดตลอดเลยน้ำเนี่ย เพราะว่ามันเป็นออกซิเจนครับ ถ่ายให้มันได้ออกซิเจนตลอด นี้เวลาไฟดับทำยังไง เราต้องมีสำรองครับ ไม่งั้นประมาณ 2-3 ชั่วโมงปลาลอยละ ลอยขึ้นมาหายใจเอาอากาศข้างบนน้ำ ขออีกสักช็อตหนึ่ง ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย ถ้าจะตกละ มืดก็มืดครับ แสงสว่างมันน้อยละ ไว้วันหลังที่แดดดีๆจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ
และอีกความเชื่อหนึ่งนะครับ ท่านเคยได้ยินไหมครับว่า ปลา สามารถรับเคราะห์แทนเจ้าของผู้เลี้ยงได้ นั่นคือ ถ้าเกิด เจ้าของมีปัญหาในชีวิตหรืออะไรเนี่ยปลาคาร์ฟเนี่ยจะ ตายและ รับเคราะห์แทนเจ้าของนะครับ
ใหญ่ครับ
ซึ่งไอ้ข้อนี้เนี่ย
แดงจัดจ้านเลย
เราก็เคยประสบมานะครับ 2-3 ครั้ง ทำให้เราเกิดความเชื่อตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อนะครับ
ตัวเล็กๆนี่น่าจะเป็นตัวผู้ ตัวใหญ่เป็นตัวเมีย
ลืมเปรียบเทียบให้ดูว่ามัน ใหญ่แค่ไหน ครับเดี๋ยว มันมาอีกทีมาอีกรอบมันจะเปรียบเทียบให้ดูนะ
มาแล้วครับ ตัวใหญ่แค่ไหนเยอะครับ อันนี้มือเราครับ มือเราแค่นี้ครับ ดูปลาครับ ปลาครับมัน อันนี้มืออยู่ใกล้ใกล้กล้องนะ เนี่ย ปลาเท่านี้ครับนี่มือเรา ครับ นะ จะเห็นเลยว่าตัวใหญ่แค่ไหนครับ เนี่ย อีกรอบอ่ะ ดูเพลินครับเนี่ย นั่งดูได้ทั้งวันอ่ะ แต่น้ำต้องใสหน่อย เพราะนี่ไม่ได้เปลี่ยน น้ำเปลี่ยนมาเดือนกว่าละ ข้างบ่อนี่ไม่ได้ขัดเลยนะ โชว์ไม่ได้เลยครับแต่ให้ดูปลาไว้ก่อน
และก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องของ
สวัสดีครับ
Feel Good มาตลอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับ ขอให้ท่านจงประสบความสำเร็จในชีวิตและก็โชคลาภตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดผลงานต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ